กฎแห่งยำเปรี้ยวนำเสมอ สวัสดีจ้ะป๋า
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อยู่ที่นิคมพัฒนาระยองซอยเจ็ดจ้ะ
ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คุณจะได้ห้องแถวแบบนี้หนึ่งห้องใช่ไหมจ๊ะป๋า
ใช่จ้ะ
ได้ฟุตบาทรอบบ้านหนึ่งเมตรพร้อมระเบียง พร้อมหลังคายื่นออกมาเลยใช่ไหมครับป๋า
ใช่จ้า
ได้ห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมประตูหน้าต่างสั่งตัดแบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋า
ใช่จ้า
ตู้คอนซัมเมอร์ไฟรวมไหมครับป๋า
ไม่รวมจ้า
ตรงนี้เป็นโซนอเนกประสงค์ใช่ไหมครับป๋า
ใช่จ้า
ห้องน้ำปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้ามีชักโครกมีกระจก มีที่วางของรวมถึงกับฝักบัวอาบน้ำแบบนี้เลยใช่ไหมครับป๋า
ใช่จ้า
ได้โซนซักล้างขนาดใหญ่พร้อมตะข่ายป้องกันแบบนี้รอบๆเลยใช่ไหมครับป๋า
ใช่จ้า
ต่อห้องพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับป๋า
สามสิบตารางเมตรจ้า
แล้วราคาต่อห้องล่ะครับป๋า
ราคาต่อห้องหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทจ้า
ที่นี่สร้างกี่ห้องครับป๋า
สิบห้องจ้า
จำนวนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านแปดแสนบาทจ้า
รับสร้างที่ไหนบ้างครับ
ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราจ้า
ขอเบอร์หน่อยครับป๋า
ศูนย์เก้าแปดสามหกสามแปดเก้าเจ็ดแปดจ้า
ทองหวานเจี๊ยบ